สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนนกกอกนะคะ ทุกคน
ยังไง
วันนี้นะคะ วันพุธเนาะ
อืมอืม
โอ้เวลาก
อือหือ็ อือหือ
สองทุ่มกว่าแล้วนะคะ วันนี้มาส่งแอดวิวแอดวิวเตรียมตัวจะกลับบ้านนะคะทุกคน
อืม อืม เราเราเพิ่งเลิกงานเนาะ
อืม
อืมหน่อยนะคะวันนี้เพราะว่าเพิ่งเลิกงานเออแต่คุณลุงก็บอกว่าแหละได้ทำได้จัดการอะไรเรียบร้อยเรียบร้อยก่อนแล้วค่อยกลับ
เนี่ย ทำอะไร
อืม
อ๋อก็เดินทางกลางดึกเลยนะคะ
เออเดินทางกระทันหันเลยตอนนี้ก็คือเร่งทำงานให้มันเสร็จสรรพเรียบร้อย แล้วก็เราก็จะเดินทางกันต่อเลยนะคะ ก็จะมีนี่สองเด็กๆที่กลับไปด้วยนะ
อืม เด็กๆกลับด้วยนะคะ
เด็กกลับด้วยโอ้โหเดินทางกลับกลางดึกเลยอ่ะคิดดู
ทำให้เผย
อาจจะได้ไม่เหงาให้เด็กๆเป็นเพื่อนร่วมทาง
อืม โอ้ใช่เหรอ
ใช่ไหม
ไม่ใช่พาแล้วนอนเหรอ แล้วเราขับรถคนเดียวอะไรเงี้ย
อืมก็เด็กๆก็ชวนพี่วิวคุยด้วย
อืมชวนพี่วิวคุยด้วยนะคะ
พี่วิวขับรถเหรอ
ใช
ใช่ค่ะ
่
พี่วิวขับรถแล้วพี่วิวขับรถแรงด้วยนะ
แอดวิวก็ทำงานอยู่นะคะอันนี้เอากระติบข้าวไปกินเหรอคะ
ไม่ค่ะ เอาไปคืน
เดี๋ยวสอบถาม
ยังไม่ไปคืนอยู่เหรอคะ
สอบถามเด็กๆหน่อยว่าเด็กๆจะกลับบ้านไปทำอะไรบ้าง
อ่ะกลับ กลับบ้านไปเอ้ยกลับกกตูมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ฟางก็กลับกกตูมกับนาเดียนะคะ
ใช่ค่ะ
plan นี้จะไปไหนคะ
ไปช่วยพี่วิวทำค่ะ
ใช่ค่ะ
อื้อหือไม่ใช่อยากกลับนะ
กลับไปหา
ไม่ใช่จะไปเล่นนะ
กลับไปหาเพื่อนด้วย
ไปหาเพื่อนด้วย
ไม่ใช่ไปเล่นกับเพื่อนนะ เออนาเดีย
ไม่รู้เซ
อะไร
อะไร
ถ่ายไปเผื่อคิดถึงเหรอคะ
อะไร
ถ่ายไปเผื่อคิดถึงเหรอคะ
ถ่ายถ่ายลงเอ่อ YouTube ค่ะ
พอแล้วค่ะ
เอาเอาไว้เอาไว้ดูเผื่อคิดถึงด้วยแหละแอดมินน้อยก็วนเวียนวนเวียนอยู่นะคะ
พี่พี่แนนน่ะคิดถึงแน่นอน
แอดมินน้อยกำลังพล
แอดมินน้อยคือวนมากเลยนะอยู่
อืม วนเวียนอยู่กับป้าวิวนะคะ
ใช่
กลัวป้าวิวกลับบ้านนะ
เนี่ย
เอาโค้กด้วย
โอ้
เอาอะไรเอาอะไรลูก
อะไรลูก
เอาโค้ก
เอาโค้กโอ้
ไหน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 โคกอยู่ไหน
นาเดียนาเดีย ลินให้น้องหน่อยนิดนึงลูก
อ้าย
ลินให้น้องหน่อยนิดนึง
ใจเย็นนะลูก แตกแล้วหนึ่งรอบนะลูก
เออแตกแล้วหนึ่งแล้วลูก นาเดียเร็วๆลูกจับเร็วๆ
มิน มินจะกินอะไรคะ
แก้วมันไม่สะอาด
ไปล้างให้น้องหน่อย
เอาไปล้างค่ะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเอาไปล้างให้น้องหน่อยเลยแป๊บนึง
ไม่เดี๋ยวเปิดให้
อืม
อ่ะแอดวิวก็กำลัง
โอเค กำลัง
เคลียร์งานก่อนที่จะเดินทาง
วุ่นวุ่น
ไม่ต้องไป
กลับนะ
ไม่ไม่
กำลังวุ่นวุ่นอาจจะมีเสียง เดียเดียเปิด
สองสองทุ่ม ถึงนู่นก็จะเกือบห้าทุ่มแล้วเนาะ
อืม อืม ใช่ก็คือเดินทางกลางดึก
อืม
อืมกระทันหันมากทุกอย่างคือปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วก็แบบเก็บของกลับเลยแล้วทุกคนก็คือไม่ได้เตรียมตัว แต่ทุกคนรู้หมดเลยนะ
อืม
ลุงพาก็เดินมาถามชิมาตอนนี้บอกลุงพาเลยลุง
สู้ชีวิตค่ะ
เออ เพราะว่ากับ
กลับกลับกี่วันคะ
หึ ประมาณสามวันเนี่ยก็คือเราจะมีเขาเรียกว่าเราจะมีสิทธิ์ลาเดือนละสี่ครั้ง
หมดแล้วบาบีบาบี
อืม
ไปหมดแล้ว
โอ้โอ้อะไรลูก
ไปหมดแล้ว
นู่นไก่กับลุงเต๋อไปดูดิ เออ
หา
ดูดิ ดูดิ
ไปแล้วไปแล้วไปหาไก่ไปหาไก่ ไก่หายไก่หายลุงเต๋อไก่หายไปไหน ไหนลุงเต๋ออยู่ไหนลูกอ้าวลุงเต๋อหายแล้ว เห็นไก่ไหมตามหาเร็วลุงเต๋อกลับคันไหน หาไก่แล้วนะคะ
แต่แต่แอดก็คือไม่ได้ลาบ่อยนะคะ FC
จ๊ะเอ๋
มีจะกินไหมคะ
ก็จะกลับรถคุณลุงเนาะ
สองเดือนลาครั้งหนึ่ง
ไปไหน หนูไปไหนครับ
ก็คือ
ไปหาไก่
หาไก่
เออหาไก่
อ่า
ใจกัน
ไก่อยู่ไหน
ลุงเต๋อเอากลับแล้ว
ที่เรียกว่าจะเออ
อ้าวไก่ไม่ได้ไก่ไม่ได้ขานปลูกแอดมินแล้วทีเนี้ย
ลุงเต๋อเอากลับแล้ว โอ้
คิดถึงไก่ไหม
ถึง
อืมหายแล้ว ไม่รู้อยู่ไหน
อยู่ไหนอ่ะ
หาไก่ทุกคน
ไม่มี
ไก่อยู่ตรงนั้นเหรอลูก
ได้หนุนนะ
โอ้
อยู่ไหนนู่นอยู่ท้ายกระบะนู่น
เหลือแต่มีบุญมีบุญอยู่กับแอดมินน้อย
แอดมินก็เลี้ยงมีบุญ
ใช่ ไปเข้าไปเล่นข้างในไปถอดรองเท้าไปก่อนแล้ว
หาไก่นะคะ
คนเก่ง
ก็ยังวนๆอยู่นะคะ วนๆวนเวียนอยู่
เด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 
แหม
บะไอห้องประวิวนะคะ
เด
มาต้องเตอถือ ฮะ
อ่าเมื่อกี้ยังยัง
นี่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 
ยังสัมภาษณ์ไม่จบนะคะ
อ่าฮะ
กลับกี่วันนะคะแอดวิว
ก็ ก็คือประมาณสามวันนะคะสามสามวันเนาะปกติเราก็เออเขาเรียกว่าในพนักงานก็จะมีลาเดือนละสี่ครั้งวันหยุดหมายถึงวันหยุดเดือนละสี่ครั้งแต่เราไม่ได้หยุดเนาะเราก็เออเหมือนแบบเก็บสะสมวันลา
อืม อืม อื
แล้วก็รอลาอย่างเงี้ย
ม ค่ะ
ทีนี้ก็เราก็รู้ limit ของตัวเองนะคะ เราก็คือคุยกับคุณลุงคุณป้ามาโดนแล้ว
อือฮึ
ก็คือจะเราจะมีตารางกำหนด fix fix ว่าเรากลับเท่านี้เท่านี้นะ แต่เรามีตารางแล้วเราต้องกลับมาตรงเวลา
อือฮึ
เราจะ late จะอะไรไม่ได้เพราะเราตกลงกันมาแล้วอะไรแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ประมาณนี้ก็คือมันมี FC บางท่านเพื่อนไม่เข้าใจอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็อืม ก็เอ่อแอดแอดวิวกับแอดเตอร์กับ ก็จะมีแอดแนนกับแอดเปรี้ยวที่คอย support ในเรื่องของช่องเนาะแต่อาจจะเอ่ออาจจะไม่แบบว่าไม่ได้ลุยเหมือนแบบพวกเราแต่แต่ก็คือ support
ใช่ อาจจะไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์อืม
ก็คือยังทำอยู่เนาะแต่ถ้าเอ่อแอดแนนลาแอดเปรี้ยวลาก็หนูกับแอดเตอร์ก็จะไป support แต่ก็อาจจะแบบไม่ได้เต็มที่ในในส่วนของร้านกาแฟเพราะเราก็ทำกาแฟไม่เป็น
อืม
เนาะก็เงาเงาๆกันแล้วเนาะ
ก็กลับประมาณสามวันนะคะ
อืม อืมอืม
เดี๋ยวก็กลับมานะคะ แป๊บๆเนาะสามวัน
ใช่
ไม่นานนะคะ
แป๊บเดียวนะคะ แบบอุ้ยแทบจะยังเขาเรียกว่าตดยังไม่ทันหายเหม็นก็ได้กลับมาแล้ว
อืม
แป๊บเดียวนะคะ เพราะเราเอาเอ่อเราเอาเขาเรียกว่าของกลับบ้านเราเอาของกลับบ้านด้วยอืมสิ่งสำคัญอะ
อือฮึ อือฮึ
ลุงเต๋อ
แอดมินน้อยก็กลับมาวันนี้นะคะ แต่ป้าวิวจะกลับบ้านแล้ว
จ๋า
อ่ะอ่ะ
แอดมินน้อยกลับ
อ๋อ
ยัง
มาวันนี้
อันไหน
ไหนอ่ะ
อันไหนอ่ะ
อะไรอยู่ไหน
ดูไหน
อันไหน
ดูไหน
หึ
อะไรคะลูก
ดูไหน
อันนี้เหรอ
ดูไหน
ที่วนไม่ใช่อะไรนะ ไม่อยากให้ ไม่อยากให้ลุงเต๋อกับป้าวิวกลับบ้าน เดินออกไปนอกห้องเนี่
อืม
นี่นี่
ยแป๊บ
ป้า
เดี๋ยวลุงจะ
เดียวเนี่ย
วิวป้าวิว
ทำให้
เออดึงแข้งดึงขาไว้ไม่อยากให้ไป
ทำให้มันบินได้ บินได้ไหมนี่
เออ
คือนางเพิ่งกลับมาเพิ่งเจอกัน
ลองปีกดู
ใช่เพิ่งเจอเพิ่งกลับ
เพิ่งได้คุยกัน
อืมนี่นี่
มาวันนี้นะคะ
อืม
อืมเอาปีกออกมา
เพิ่งเจอกันเพิ่งได้คุยกันแล้วก็สุดท้ายก็เมื่อป้านางสินะ
อืม
นางก็เลยแบบเออนอยหน่อยอะไรเงี้ยนอยหน่อย
อ๋อ
อืม
นอยไม่อยาก
ฝากฝากไปเยี่ยมหลานด้วยนะ ฝากไปหาหลานหน่อยนะ
อืมโอเค
ถ้าว่าง โอเคค่ะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน
ฮะ อ่ะเอา เอากระเป๋าให้พี่หน่อยลูก
โอเคก็
กระเป๋าโอเค โอเคค่ะ
สักพักก็จะเดินทางกันแล้วเนาะ
อืม นี่แหละ ตอนนี้แหละ ตอนนี้เลย
โอเค
ก็เดินทางกลับ
ก็เดินทางปลอดภัยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่เนาะ
เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ